บ้างก็ได้พูดคุยกันนะครับรวมถึง สอบถามถึงความต้องการครับของทางสมาพันธ์ เอสเอ็มอี ไม่ว่าจะเป็นสมุดปกข่าวที่ได้เตรียมเอาไว้นะครับรวมถึงการชี้แจงนโยบายสำคัญที่จะช่วย เอสเอ็มอี อย่างเช่นนโยบายหวย เอสเอ็มอี นะครับหวยใบเสร็จเป็นต้นหรือการผ่านกฎหมายเพื่อที่จะตั้งสภา เอสเอ็มอี ตอนนี้เป็นสมาพันธ์ เอสเอ็มอี แต่ต้องการที่จะให้เป็นสภา เอสเอ็มอี ที่มีโอกาสที่จะได้เหมือนกับ บริษัทใหญ่ๆอย่างสภาอุตสภาหอสภาตลาดทุนนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าร่วมกับการประชุมกับรัฐบาลได้นะครับให้มีโอกาสในการที่จะมีแต้มต่อในการต่อรองแล้วก็รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับการตัดนะครับตัดต้นทุนทางพลังงานต้นทุนเรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยแล้วก็ตัดกฎหมายที่ไม่จำเป็นนะครับที่กลายเป็นต้นทุนของ เอสเอ็มอี ในการขอใบอนุญาตจากทางราชการด้วยอันนี้ครับอันนี้ก็คงจะเป็น 3-4 ประเด็นสำคัญที่ได้มีการประชุมร่วมกันระหว่างท่านประธานสมาพันธ์แล้วก็พวกเราทีมเศรษฐกิจพรรคก้าวไกลนะครับยังไงเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านประธานแสงชัยได้มีโอกาสพูดคุยกับสื่อมวลชนสักเล็กน้อยครับ
วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ทางท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับรวมถึง แนวทางในการพัฒนานะครับว่าที่รัฐบาลและว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย จะมีทิศทางในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากโดยเฉพาะผู้ประกอบการ เอสเอ็มอี เนี่ยอย่างไรในอนาคตนะครับซึ่งเราก็ได้ใช้ระยะเวลาแลกเปลี่ยนนะครับกับทีมเศรษฐกิจในช่วงเช้าและช่วงบ่ายกับท่านพิธานะครับอย่างเข้มข้นนะครับเราก็ข้อสรุปนะครับที่เห็นตรงกันนะครับในเรื่องของมาตรการในการที่จะปลุกเศรษฐกิจฐานรากและการกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่นด้วยหวย เอสเอ็มอี ซึ่งก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจนะครับแล้วเราก็ยินดีสนับสนุนในเรื่องของมาตรการนี้นะครับรวมถึงในเรื่องของคุยถึงในเรื่องของ สัดส่วน GDP เอสเอ็มอี นะครับแล้วก็เรื่องของการที่จะทำเรื่องของ เอสเอ็มอี Wallet นะครับการส่งเสริมผู้ประกอบการจากท้องถิ่นให้ไปเติบโตสู่สากลซึ่งท่านพิธาเองก็มีแนวทางในการที่จะทำเรื่องของ Inclusive Growth นะครับในการที่จะให้ภาพรวมเศรษฐกิจและทิศทางในการบริหารของประเทศเนี่ยนะครับแก้ปัญหาการแก่ก่อนรวยนะครับ
คำนึงถึงฉากทัศน์ที่จะเกิดขึ้น แล้ว151เนี่ยก็ไม่ได้หลุดจากฉากทัศน์ที่เราคิดเอาไว้แล้วเพราะก็เคยเกิดขึ้นกับคุณธนาธรมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะใช้วิธีใช้สส เข้าร่วมเข้าชื่อกันไปทางศาลรัฐธรรมนูญหรือจะออกทางศาลฎีกาหรือจะออกทางศาลอาญาทั้ง3อันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าถ้าใครที่ติดตามการเมืองมาเนี่ยก็พอที่จะเดาออกว่ามันมี 3-4 ฉากทัศน์ที่มันจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆก็คือมีข้อมูลส่งมาหลังไมค์มาที่พรรคมากขึ้นกับความไม่ชอบมาพากลตรงนี้แต่เราก็ยังไม่ฟังทรอะไรนะครับก็คือเก็บข้อมูลแล้วก็ Verify ข้อมูล verify คลิปต่างๆว่าที่เขาส่งเข้ามา
ซึ่งกลไกฟื้นฟู เอสเอ็มอี เนี่ยเรามองว่าต้องมีกองทุนฟื้นฟูและพัฒนา เอสเอ็มอี อย่างเป็นระบบ โดยเอา เอสเอ็มอี หรือเอากลุ่มผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยมาทำการฟื้นฟูวางแผนถอดบทเรียน แล้วก็มีการตลาดซื้อขายสินค้าเพื่อเพิ่มมูลค่า NPL ไม่ใช่ไปลดมูลค่าสินค้า มูลค่าหลักประกันของเขาแล้วไปขายทอดตลาดแล้วเสร็จแล้วก็เอาไปทำกำไรกันแพงๆนะครับ
ผมเลยไปทำการบ้านมาเพิ่มนะครับใน 2-3 เดือนที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยมีข้อมูลมาดูให้เพิ่ม นอกจากจะดูแค่ เอสเอ็มอี ของไทยเนี่ยดู เอสเอ็มอี ของเพื่อนบ้าน ถ้าเกิดประเทศไทยโตมาแค่ขนาดนี้แปลว่าเศรษฐกิจโตแต่เหลื่อมล้ำเหมือนเดิม